ก็ว่างมาตั้งนานแล้วนะคะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวไง มันคือเรื่องของคนสองคน แล้วก็เราก็ต้อง <laughs> รอไปก่อน ก็ดีใจที่วันหนึ่งแบบมีโอกาสได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ คือเวอร์ชันเก่าก็ทำไว้แบบดีมาก แต่เวอร์ชันนี้ก็คือก็จะมีแบบพัฒนาตามยุคตามสมัยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่ใหม่มากขึ้น แล้วก็แต่ก็ไม่ทิ้งความสนุกเข้มข้น ดราม่าก็คือแบบสุดๆไปเลย
อย่างเขาอาจจะไม่ค่อยอยากเล่นรีเมคเนาะพี่เลยแซมมี่ทำไมเราถึงแบบ
เราโดนรีเมคบ่อยมากนะแบบโดนมาหลายเรื่องมากแล้วก็เอาจริงๆไม่ไม่ค่อยซีเรียสกับแบบแรงกดดันเปรียบเทียบหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือมันไม่ได้รีเมคแบบใกล้ๆใช่ค่ะก็คือมันก็คือมีทิ้งเวลาจังหวะของมันอยู่แล้วแล้วก็มันก็จะได้เห็นอะไรที่ใหม่ขึ้นแต่ว่ามันก็จะเป็นเค้าโครงเรื่องเดิมอืม
มันยากหรือว่ามันง่ายยังไงบ้างสำหรับ
จริงๆอ่ะถ้าคำว่ารีเมคอ่ะไม่ได้มีผลอะไรแต่แต่ด้วยตัวบทมันก็มีสิ่งที่ยากที่คือเอาจริงๆนะนี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องที่ยากที่สุด <laughs> ตั้งแต่เล่นมาแล้วเพราะด้วยด้วยตัวละครเขาต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักด้วย background ตัวละครแล้วเราต้องแบกรับทุกอย่างไว้อะไรเงี้ยเราต้องแล้วเราต้องเนียนแบบ มันต้องเก็บมานานแบบยี่สิบปีอะไรเงี้ยแล้วเราก็เพิ่งมาเรียนรู้ตัวละครก็อาจจะแบบต้องใช้เวลาหน่อยแต่ก็ดีที่แบบมีการเวิร์กช็อปแบบโอ้ยน่าจะแปดเก้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ช่วยได้เยอะมากเลย
อย่างก่อนรับคิดไหมคะพี่แซมมี่ว่ามันจะยากที่สุดที่เราเคยแบบที่เราเคยเล่นมา
คือเราก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มันท้าทายแล้วเราก็จะคงจะได้แบบวิชาได้ได้เรียนรู้อะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ที่แบบตกลงแล้วด้วยตัวบทด้วยตัวเรื่องคือไม่ใช่แค่ตัวบทมีอะไรให้เล่นแต่ว่าด้วยเรื่องอ่ะมันสนุกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเวลาเรารับแต่ละเรื่องอะพี่แซมเราต้องเลือกที่มันแบบยากขึ้นยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบท้าทายหรือว่าแบบ
จริงๆแล้วอะถ้ากลับไปเล่นอะไรที่มันเบาสมองอะก็ถือว่ายากเหมือนกันนะเพราะเราอะเจอแต่อะไรหนักๆมาเราแบบมีแต่แบบใส่เต็มใส่เต็มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยถ้ากลับไปเล่น
หนักมาแล้วเออ
comedy ตอนเนี้ยถือว่ายากใช่มันก็แต่มันมันก็จะแบบมีการเปลี่ยนแปลงของตัวละครคนดูก็จะได้เห็นเราในแบบหลายๆ
น่าจะยาก
character ใช่ค่ะ
ยากไหมคะแบบอยากลองกลับมาเล่น comedy
ยากจริงๆอ่ะนี่ว่าตอนเนี้ย comedy ยากกว่าดราม่าโดยส่วนตัวแต่อยากเล่นใช่ใช่ใช่
ก็เลยอยากลอง มีมีติดต่อเข้ามาไหมคะหรือว่าคนอาจจะ keep look เราแบบดราม่าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากก็จะมีพวกดราม่าเข้ามาแต่ก็อย่างอย่างถ้าดราม่าเราก็จะเราก็จะดูจริงๆแล้วอ่ะดูดูตัวบทเป็นหลักว่าแบบถ้าเราอ่านแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันสนุกอะไรเงี้ยนี่ว่าคนดูก็น่าจะได้รับรู้ว่าแบบเออเรื่องนี้ดูแล้วมันก็จะสนุกจริง
อย่างเรื่องนี้ถือว่าหนักถ่ายทำยังไงบ้างคะยังถ่ายอยู่เลยตอนนี้
ๆก็ยังถ่ายอยู่แล้วก็มีช่วงที่แบบว่าหยุดมีด้วยโควิดด้วยแล้วก็เหมือนรออะไรหลายๆอย่างด้วยใช่
นานเนาะ จนหนูเคยไป fitting จริงสักพักหนึ่งมาแล
นะ fitting ปีที่แล้วใช่ค่ะก็กว่าจะได้ถ่ายอืม
เออ แต่ก็ยังไม่จบนะ ยังถ่ายอยู่ตอนนี้เราถ่ายอยู่กี่เรื่องคะพี่แซม
ก็ยังถ่ายอยู่ มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวค่ะก็จริงๆก็ทุ่มให้กับเรื่องนี้เราเราอยากจะให้มันแบบมันดีแล้วก็
เรียกว่าทุ่ม
ไม่อยากหลุดโฟกัสอ่ะอืม
นอกจากเรื่องงานแล้วขออัปเดตหัวใจนิดนึงว่าตอนนี้ยังว่างหรือว่ายังยังไงอยู่ไหมคะ
ก็ว่างมาตั้งนานแล้วนะคะ
เอ่อทำไมเอ่ยทำไมถึงว่าคนสวยเราทำไมถึงว่าง
<laughs> ติดเซิร์ฟมั้ง
อ๋อเล่นแต่เธอ
<laughs> เล่นแต่เซิร์ฟไม่ไม่เจอค่ะ
นอกจากคือนอกจากกองก็คืออยู่ที่
ก็อยู่แต่เซิร์ฟใช่คือคือไปบ่อยแบบ
ลานเลย
ไปบ่อยมากแต่รู้สึกว่าเรา enjoy กับมันมากคือมันเราเพิ่งเจอสิ่งที่เราแบบเราชอบจริงๆคือเราก็แบบเล่นกีฬามาหลายอย่างเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แบบมันโดนมากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ว่างว่างไม่ได้อะว่างเราต้องไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นแบบแขวนความสุขตรงนั้นเอาไว้
ใช่เรารู้สึก happy
เรื่องหัวใจก็เลย ไม่มีดูแล
เรา เออมันรู้สึกว่าเรามีความสุขกับตรงนี้แล้วอะเราก็เลยยังเฉยๆอยู่คือเรื่องหัวใจมันก็ มันไม่ใช่เรื่องของคนคนเดียวไงมันคือเรื่องของคนสองคนแล้วก็เราก็ต้อง <laughs> รอไปก่อน
อย่างตอนนี้ต้องเป็นคนที่ร่วมกิจกรรมกับเราได้ไหมคะพี่แซมคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นสาวกิจกรรมไปแล้วอะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าจริงก็ก็ได้ก็ดีค่ะแบบไปไหนไปด้วยกันคือชอบชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจสบายตัวแล้วก็ทำอะไรร่วมกันได้โดยที่ทั้งสองฝ่ายแบบไม่ต้องพยายามหรือจะต้องแบบมีใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเหนื่อยหรือเปลี่ยนปรับอะไรมากมายอะไรเงี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็คงต้องมีปรับกันมาอยู่แล้วแหละเป็นเรื่องปกติแต่ว่าหลักๆก็คือแบบ คนที่รักเรารักครอบครัวเราเราให้เกียรติครอบครัวเราอะไรแบบเนี้ยอืม
แต่ก็คือยังไม่ติดเนาะยังไม่ได้แบบรักความโสดห่วงความโสดก็คือยังถ้าสมมติมีใครเข้ามา
ไม่ได้ห่วงความโสดค่ะก็คือเราก็ชิลๆไปเรื่อยแต่เราก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยอยากมีแฟนอยากแต่งงานอยากอะไรแล้วคือเราก็ยังไม่ได้มีอารมณ์แบบนั้น
แค่อยากเรียนบล็อกไปเลย
อืม
ให้หัวใจกระชุ่มกระชวย
แล้วก็ดูเกาหลงเกาหลีเกาใจอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อ๋อ ช่วงนี้ก็คือไปทางนู้นนิดนึง
ใช
ยัง่โสดอยู่
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ